เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันพ่อแห่งชาติเนาะผมก็เลยนึกอยากทำคลิปเกี่ยวกับว่าเฮ้ยใครเป็นคุณพ่อ ดีเด่นแห่งโลกการ์ตูนนะครับก็ ได้ถามว่าช่วงนี้เนาะก็ใครคุณพ่อคนไหนแม่งมาเด่นมากช่วงนี้ก็นั่นก็คือคุมะนะครับจากเรื่องวันพีซนะครับแล้วใครได้อ่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรคุณพ่อเลยแห่งปี ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย น่าจะมาลองดีเบตกับฮิโรชิของเรานะครับ
พูดได้หาว่าคุยนะตอนเด็กๆฉันมีฉายาว่าฮิโรจังนักชักว่าวนะจะบอกให้
ไม่อายบ้างหรือไงอ่ะ
นี่ปากเสียนะ
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสองคนนี้ก็ น่าจะมาจับคู่กันมาแข่งกันว่ามาดีเบตกันว่าใครแม่งเป็นคุณพ่อที่โคตรดีนะครับแล้วถ้าถามว่าถึงปีนี้ถ้าถามปีนี้ใครคุณพ่อดีเด่นตัวผมก็ขอตอบก่อนแล้วกันว่าคุมะ นะครับและถ้าถามว่าใครเป็นคุณพ่อที่โคตรดีแห่ง โลกการ์ตูน อันนี้เลยจะมานั่งดีเบตกันนะครับก็โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับก็ ถามว่าคุมะเนาะเลยเริ่มจากฝั่งทางฝั่งของคุมะก่อนเลยดีกว่า ก็ทางฝั่งของคุมะนะครับก็ ถ้าที่ผมได้อ่านมาถึงตอนล่าสุดนะถึง 1,100 นะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย คุมะนี่แม่งโคตรรักลูกเลย โคตรรักบอนนี่มากคือแบบ คือก็รู้นะว่า บอนนี่คือลูก ไม่ใช่คือบอนนี่เป็นลูกเราแต่หำใครเราก็ไม่รู้จริงไหม คือมันเป็น คือพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่ลูกตัวเองนะครับก็ นะครับก็ โอเคอย่านะครับก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแต่แม่งด้วยความที่ ด้วยความรักที่ตัวต่อจินนี่นะครับก็เลยทำให้ เกิดความรักที่มีต่อบอนนี่ขึ้นมานะครับในฐานะพ่อลูกรู้สึกว่าแบบ ถ้าใครได้อ่านก็รู้สึกว่าคุมะทำทุกอย่างได้เพื่อลูกนะครับให้ตัวลูกเพื่อให้บอนนี่ของเรา เขาเรียกว่าไงปลอดภัยหายเจ็บหายจากโรคเนาะอย่างตอนล่าสุดคือก็คุมะก็ตระเวนมาแทบจะทั่วโลกอยู่แล้วที่จะหาทางให้ บอนนี่หายจากโรคสะเก็ดเงิน จนได้ ค้นพบหนทางรักษานั่นคือทำให้ตัวเองต้องเป็นไซบอร์กแล้วก็ อยู่ภายใต้คำสั่งของรัฐบาล เนาะ ส่วนมาทางฝั่งต่อมาทางฝั่งฮิโรชิของเรานะครับก็แห่งบ้านโนฮาระนะครับ ก็ในความคิดของผมนะก็ คือเรื่องของความทัดใจ ผมขอตอบคุมะทัดใจกว่า แต่ถ้าพูดถึงตัวความผลลัพธ์ผมรู้สึกว่าฮิโรชิ มันได้กว่าว่ะ ไม่รู้คือเหตุผลของผมนะก็คือ เรื่องของเขาเรียกว่าไงถึงแม้ฮิโรชิมันจะ มันไม่มีพลังอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เรื่องของการดูแลครอบครัวของตัวเอง ให้สุขสันต์อะ คือฮิโรชิเขาก็ดูแล ครอบเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวนะครับส่วนมิสเอะเขาก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกของตนเนาะในเรื่องชินจัง รู้สึกว่า มันก็ ถึงแม้มันจะแบบมันดูธรรมดามากแต่เรื่องของผลลัพธ์อะ นึกออกไหม คือมันได้มากกว่า คุมะ แต่ประเด็นคือคุมะมันก็แบบแต่คุมะเขาก็ เขาก็ตระเวนหาทางรักษาลูกนะ แต่ฮิโรชิมันคือได้ผลลัพธ์ไง ผลลัพธ์เลยแล้วก็แบบ มันก็ไม่ได้ทำให้ครอบครัวตัวเองลำบากด้วยจริงไหมผมเลยขอตอบว่า คุณพ่อที่ โคตรดีแห่งโลกการ์ตูนในณเวลานี้นะในอนาคตก็อาจ จะไม่แน่อาจ <laughs> จะเปลี่ยนก็ได้ผมขอตอบฮิโรชินะครับ สุดท้ายนะครับก็ช่วงนี้ก็ช่วงวันพ่อนะครับก็ถ้าหากว่าใคร กลับบ้านก็อย่าลืมไปบอกรักพ่อรักแม่นะครับก็ความจริงก็ไม่ต้องควรบอกรักในช่วงวันเทศกาลหรอกควรบอกรักทุกวันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับจุบุจุบุ บ๊ายบาย บายนะ